สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่566นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ นะครับ มีพิเศษอยู่2รายการนะครับ วันนี้คือ เหรียญหลวงพ่อกันจับขอบเงินโบราณนะครับ อันนี้600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ อีกรายการหนึ่งจะเป็น พระกิ่งพระชัยปวโรนะครับ84 พรรษาสมเด็จญาณสังวรนะครับ ปี 40 นะครับ อันนี้เนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ สองรายการนะครับ เป็นพระกิ่งกับพระชัยเนื้อนวะนะครับ สองรายการ700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ ปี 40 นะครับ กิ่งพระชัยเนื้อนวะนะครับ ปี 40 นะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ700 บาทนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองแรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่นะครับ สมเด็จเก่านะครับ แตกลายงาเลยนะครับ นี่ครับสมเด็จเก่า มีมวลสารนะครับ แตกลายงานะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข2ก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับนี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับมีเนื้อเกิน ด้านหลังจะเป็นคล้ายๆ เป็นมีลวดลายครับด้านหลังครับ นี่ครับ คมชัดลึกเลยนะครับ อันนี้ก็300 บาทนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับ ตรงนี้มีลงรักมานะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับ ลงรักนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นนางพญาเก่านะครับ นางพญาเนื้อดินเก่านะครับ มีแร่นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมสายวัดสะพานสูงนะครับ หมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็น พระพุทธนะครับหล่อโบราณนะครับ เก่าๆนะครับในย่นๆเลยนะครับ เป็นพระพุทธนะครับเป็นพิมพ์พระพุทธ ก้นมีรอยจานนะครับเนี่ย ก้นมีรอยจานนะครับ ไม่ทราบเกจิเหมือนกันนะครับนี่ครับอันนี้ก็300นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหลวงพ่อจงนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ก้นตอกชื่อนะครับก้นตอกคำว่าหลวงพ่อจงนะครับ หมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็น หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับเป็นพิมพ์พระคงนะครับสองหน้านะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับ พระคงหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ให้แห้งซีดๆเลยนะครับ มีไข่คล้ายๆไข่วัวนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่ไข่นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหล่อนะครับเป็นหล่อแบบหล่อโบราณนะครับ มีปิดทองนะครับ มีรอยตัดช่อและตะไบด้านล่างนะครับ หลวงปู่ไข่วัด บพิตรพิมุขนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ สมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่ครับ เนื้อหาเข้มๆเก่านะครับ แก่ทองนะครับ ดูลักษณะเนื้อนะครับเป็น ย่นๆนะครับ หมายเลข11เป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์เนื้อตะกั่วนะครับ จะเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะครับ หลวงปู่ศุกร์ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนื้อตะกั่วนะครับ จะเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะครับ ครับ เป็นตะกั่วลองพิมพ์นะครับ หมายเลข12เป็นเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับนี่ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ หมายเลข13นะครับเป็น หลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคล่นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับดูด้านหลังนะครับ ขอบยกขึ้นสูงเลยนะครับ ขอบกระด้งเลยนะครับ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับ หมายเลข14นะครับเป็นเหรียญ จังหวัดราชบุรีนะครับ2505ครับ เหรียญจังหวัดราชบุรี หลวงพ่อป่องนะครับเหรียญหลวงพ่อป่องวัดหนองกระทุ่มนะครับราชบุรีนะครับ2505นะครับดูนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระปิลันนะครับเนี่ยครับ พระปิลันเก่านะครับนี่ครับมี คล้ายๆ ไขวัวนะครับขุดขึ้นมาจากในเนื้อพระเลยนะครับนี่ครับ พระปิลันนะครับ หมายเลข16เป็นซุ้มกอนะครับนี่ครับ ซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเก่านะครับ คมลึกนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับนี่นะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับสภาพหิ่งๆเลยนะครับปี17นะครับ หลวงปู่ทิมปี17นะครับ ปี17นะครับระยองนะครับนี่ครับสภาพหิ้งนะครับ เหรียญเจริญพรนะครับหมายเลข18นะครับเป็นชินราช พิมพ์แต่งนะครับ ชินราชพิมพ์แต่งนะครับหมายเลข18นะครับ ตอกโค้ดนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นภาพปิดตานะครับ เป็นภาพปิดตานะหมายเลข19นะครับ เนื้อผงคุกลักปิดทองนะครับ 20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ทวดเนื้อว่านเก่าๆนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆนะครับ ด้านหลังมีโรยแร่นะครับ ทวดวัดช่างให้นะครับหมายเลข21ก็เป็นหลวงปู่ทวดวัดช่างให้เป็นเนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับเนี่ยมีการแต่งตะไบนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับเนี่ยครับ สวยคมชัดนะครับนี่ครับรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ หมายเลข22นะครับเป็น ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับ ขุนแผนหน้าค่ายเนื้อดินนะครับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน สุพรรณบุรีนะครับนี่ครับ สวยคมๆนะครับ หมายเลข23เป็นเหรียญเก่าเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขม2468นะครับ นี่ครับตื้นแต่คมนะครับเป็นเหรียญสมัยเก่านะครับ หูเชื่อมนะครับ หลังยันนะครับ ดูจีวรนะครับคมลึกเลยนะครับ หมายเลข24เป็นหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ เนื้อทองผสมนะครับเลี่ยมเปิดหน้าหลังไว้นะครับมีจานนะครับ หมายเลข25นะครับเป็น พระวัดชายทุ่งนะครับเป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับพิมพ์ หน้านกฮูกนะครับเก่าๆนะครับ พระกุวัดชายทุ่งพิมพ์หน้านกฮูกนะครับ เนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะครับ หมาย26นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนี่ย สภาพเดิมเลยนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับนี่ครับมีรอยตัดช่อนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับแต่ว่า มีคราบเบ้าหรือว่าคราบ อะไรนะครับมี มา คุมผิวพระไว้นะครับ หมายเลข27นะครับเป็น หลวงพ่อโบ้ยนะครับ หลังเป็นกงจักรนะครับ พระโบยหลังเป็นกงจักรนะครับ28นะครับเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับ แหวกม่านหลวงพ่อกลวยเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหิ่งๆเลยนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยนะครับ คมลึกนะครับ ว่านสบู่เลือดนะครับ หมายเลข29นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อกลวยนะครับ แผนหลวงพ่อกลวยนะครับนี่หลังยันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หมายเลข30นะครับเป็น พระลีลาหล่อนะครับ พระลีลาหล่อเนื้อทองผสมนะครับ เยี่ยมเก่านะครับ30นะครับ31นะครับเป็น รายการพิเศษนะครับหลวง พ่อกันวัดพระญานะครับ จับขอบเงินนะครับ600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ หมายเลข รายการพิเศษหมายเลขที่2นะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่ครับ กิ่งปวโรนะครับ84 พรรษาสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ2540นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นพระกิ่งกับพระชัยนะครับ2รายการนะครับนี่ครับ สวยเดิมเลยนะครับนี่ครับมีต่อโค้ดนะครับ นี่ครับด้านล่างก็มีโค้ดหมายเลขนะครับ สวยนะครับ พระชัยก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นเนื้อนวะนะครับ มีโค้ดนะครับพระชัยมีโค้ด2โค้ดนะครับ อันนี้700 บาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ